อ่ะโอเคนะคะคุณผู้ชมเกมสุดท้ายแล้วว่าสิเซาเล่นก็เซาบ่ได้ อ่ะขอเล่นเกมสุดท้ายนะคุณผู้ชมน้ำไปฉีดยามาแล้วก็กลับมาเล่นเกมสุดท้ายนะคะน้ำอย่างที่น้ำบอกนะคะช่วงสองทุ่มครึ่งเป็นคลิปสุดท้ายที่น้ำจะลงคลิปนะคะคุณผู้ชมจะลงคลิปสุดท้ายเป็น ช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งและจะจัดทุนถ้าจะจัดทุนก็จะจัดในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกสองทุ่มครึ่งนะจ๊ะคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนอื่นเลยนะคะบางคนก็แบบเอ้ยเมื่อไหร่จะแจกทุนฟรีสักทีวันพุธก็รอไปเถอะน้ำจะลงคลิปให้เสร็จและน้ำ จะส่งคลิปเข้าไปในกลุ่มนะคะคุณผู้ชมเพื่อเพื่อนๆได้ลุ้นและรอกันนะคะสามสิบโค้ดในวันนี้คุณผู้ชมใครเร็วใครได้นะคะอย่างที่บอกไม่โกรธกันนะกติกาของน้ำจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าใครมา เอ อาร์ โวยวายโดนนะโดนไม่เลียวไม่แสเลยเด้ สิถึกไม่แสเลยเด้สิถึกไม่แสเลยเด้ลูกพี่นะคะและใครเร็วใครได้นะคะไม่งอนกันนะคะคุณผู้ชมน้ำจัดกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาถ้าน้ำคอนเทนต์อีกเมื่อไหร่คอนเทนต์มันแตกดีๆนะคะคุณผู้ชมน้ำจะจัดลงกลุ่มอีกเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวรอก่อนนะคะช่วงนี้สัปดาห์นี้น้ำยุ่งจริงๆผ่านอาทิตย์ไปได้นะคะเดี๋ยวน้ำจะกลับมาทำคอนเทนต์แบบหนักๆจัดเต็มให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะสำหรับการเข้ากลุ่มมีประโยชน์ข้อดียังไงได้รับข่าวสารเร็วกว่าใครเพื่อนนะคะแล้วก็จะได้สิทธิ์รับทุนฟรีเนาะนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะจะมีแจก จะมีแจกเฉพาะการปั่น ยู เอฟ ซี เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ไม่ได้มุสาวาปึ้งอะตามตึ้งค่ะคุณผู้ชมอะตามตึ้ง ตัวฮอนแห้งแห้งนะคะ ตัวร้อนมากพุทโธธัมโมสังโฆ ไปยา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 ไปอืมเจไม่ไหลลงนะคะ เจไหลลงจบเลยนะคะคุณผู้ชม คนบ่สำบายเนาะสิจัดทุนให้ก็จัดให้อยู่แล้วนะคะสองทุ่มครึ่งเหมือนเดิมเวลาเดิมนะจ๊ะโอโจด้วย โอโจด้วยนะจ๊ะลูกพี่ นองต้องนองต้องนองต้องนองอะนองต้องนองต้องนองต้องนองอะนองต้องนองต้องนองต้องนอง เออเบอร์เบอร์มากคุณผู้ชม เบอร์มาก มันจะเป็นช่วงเวลาหนาวสะบั้น กับร้อนจัดๆนะคะ หนาวสะบั้นกับร้อนจัดๆนะคะคุณผู้ชม โอ้ย ปวดเนื้อปวดตัวพุทโธธัมโมสังโฆช่วยลูกด้วย <coughs> โอ้ย อ่ะ ไม่ไหวจริง ไม่ไหวคือไม่ไหวเนี่ยคุณผู้ชม อย่าฝืนร่างกายนะคะ safe ที่สุดคือคนไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแฮ่นะคะจริงๆนะคะคนไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะคุณผู้ชม ขอเหอะ วันนี้ขอให้แตกหนักๆจัดเต็มมา อยากอาบน้ำเลยอ่ะคลิปสุดท้ายแล้ว ไปหาหมอน้ำบ่อาบสูกูหนาวแม่ หนาวจริง หนาวจริงไม่หนังนะคะคุณผู้ชม โอ้ย ไปค่ะ คุณผู้ชม bet ห้าสิบใส่ต่อซื้อไปเลย ล่าสุดนะคะ ได้มาเพราะ bet สี่สิบนะคะ เกมเมื่อวานที่เล่นไปนะคุณผู้ชม The Queen ไหมโอ้ย น้ำตั้งนะ หน้าจอไม่ตรงว่ะคุณผู้ชม ชิบหายละ ชิบหายแล้ว ชิบหายกันช่าง โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูยอดเงินแล้วกันนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ห้าร้อยสี่สิบสี่ อ่า เดี๋ยวบอกยอดเงินนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าโกหกอีก มา เออ มา ไม่เป็นไร คุณผู้ชม ยังไงยอดเงินจะเด้งขึ้นรวมเงินรางวัลให้นะคะ ตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วค่ะ แล้วสิหาว่าตัวอีก ตั้งหน้าจอผิด อุ้ย จะเบลอร์อะไรขนาดนี้ โอ้ย ขึ้นมา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง แล้วค่ะ คุณผู้ชม เหลืออีกห้าหมุนนะคะ ตอนนี้ ความหักทับซ้อนขึ้นมา สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วค่ะ คุณผู้ชม สวยอยู่ ไปได้ไปเลยลูกแม่ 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 จังหวะคูณสิบสองมา ถ้าเด้อ คันลงคลิปสุดท้ายเสร็จแล้วสิแจ้งในกลุ่มเด้อ สามสิบโค้ดนะคะ ใครเร็วใครได้เนี่ย อย่างที่บอกคุณผู้ชม ใครมี โมเมนต์ไม่น่ารักน้ำทุบเลย <laughs> จริงๆวันนี้ คนยิ่งว่าสบายอยู่ ไม่ไหวจริงๆวันนี้ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ มา ไปกันต่อ อ่ะ เบทหกสิบก็มาค่ะคุณผู้ชม สั่งได้สั่งแล้ว บอย่าบอกนะว่าเบทหกสิบไม่ทำงาน ไป ยาวไปค่ะทุกคน นี่ล่ะ สวย เออ พันแปดมา โอ้โห ติดหน้า เอ ช่ำๆนะคะ ถ้าเข้าหน้า เอ เมื่อกี้สวยเลยนะคะเพื่อน เสียดายว่า เสียดายแห้ง เสียดายแห้งๆ ถ้ามาช็อตเมื่อกี้นะรู้เรื่อง สวยค่ะ สั่งได้สั่งแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนว โอ้โห เสียงเพี้ยน คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนนะ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ค่ะ คุณผู้ชม เอาล่ะ สวยงาม เอาล่ะ เออ ขึ้นมา ห้าพันสามร้อย แล้วค่ะ คุณผู้ชม ไปต่อ อืม ไหลได้ไหลเลย อ่า ไหลได้ไหลเลยค่ะ หกพัน เจ็ดพัน แล้วค่ะ เจ็ดพัน แล้วจ้า เจ็ดพัน แล้วค่ะ เจ็ดพัน แล้วค่ะ หกพันแปดร้อยแปดสิบสอง ค่ะ คุณผู้ชม อ๋อ รู้แล้ว มันเป็นเพราะพุงเรายื่นนะคะ สวยงาม มา ไหลได้ ไหลเลย ลูกพี่ ไหลได้ ไหลเลย ไหลได้ ไหลเลย อย่าไปค่ะเธอ ยาวไปค่ะเธอ มาทำแม่ มาทำแม่ เอาสิ อย่านะคะ อย่านะคะ หมายวัดใจนะคะ เหลือตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นะคะ กับอีกสี่หมุนจะรอดไหมเนาะ ถ้าไม่รอดก็รู้เรื่องนะคะ วันนี้บวกแค่เกมเดียวนะ ช็อตนี้ คูณสี่ สองพันสาม หนึ่งสิบแปด แล้วก็ได้คูณห้านะคะ เป็น สองพันห้าร้อย ค่ะ โอ้โห หน้าเคสวยมากทุกคน หน้าเคสวยมากทุกคน ชอบก็จัดประหยัดทำไม่ก่อน โอ้ย คุณพระคุณเนน ไหลเอ ขึ้นมา ห้าพัน เท่าทุนให้หน่อยเร็ว โอ้โห ไม่เท่าทุนนะ ถ้าเท่าทุนจบเลยนะคะ โอ้ย กูเมีย กูเมียสูวัดใจไปเลยค่ะ ลูกพี่ สี่ร้อย ไม่แตกเลิก พอ เซาเลน เซาเลนเส้นเหล่านะคะ หนาวมาก หนาวสะบั้นมากตอนนี้ เริ่มอาการบอดี บ่มีแม้รอยหมดตัง อะไรกันครับเนี่ยทุกคน มา ยาวไปทุกคน ยาวไปทุกคน หมด อย่าบอกนะว่า หูจาน อารมณ์เจาะ สวยค่ะติดไว้ อื้อหูย ดอกนี้สิพันมาแดด เฮ้ย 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 เอ้ย เฮ้ย เสียดายคอมโบนอก ไม่มีตัวคูณนะคะ เกมนี้ สวดไปลูกพี่ โอ้โห อุ้ยเคไหลอยู่ อย่าบอกนะไหลนอก ของแท้ ช่องแรก เออ มาอีก ช่องแรก ติดไว้ โอ้ย ดูดิ มีแต่ตัวแพงๆ ขึ้นมา แปดพัน แล้วค่ะทุกคน ไปต่อ วัดใจซื้อ เบ็ด ร้อย มา พุทโธธัมโมสังโฆ อย่าสะบัดบ๊อบก็พอนะคะลูกพี่ ขออย่างเดียวเลย ขออย่างเดียวเลยนะคะ สวยค่ะ โอ้ย คิวไม่มาเฉยเลย คิวไม่มาเฉยเลย ติดเจ สวยอยู่ สวยอยู่ มาเด้ สวยอยู่ มาเด้ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ตังมีในยูตอนนี้นะคะคุณผู้ชม น้ำตั้งหน้าจอผิดนะ ให้ขี้เกียจขยับละ ช่างมัน ไม่ว่ากันนะ น้ำจะบอกเรื่อยๆนะคะ <coughs> เธอมากับผัว เธอตัวกับอ้ายว่าโสด ผัวเธอรู้เขาคงสิโก อุ้ย พันสี่ร้อยขึ้นมา สี่พันเก้าเลยค่ะ คุณผู้ชมในยุทธนะ หลอดบ่นอ คือเป็นทรงมิดแทะ คุณแปดดอกนี้ สามพันสอง เอาสิ แปดร้อย แปดพัน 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 เก้าพัน แล้วค่ะ คุณผู้ชม ช่องลอก ช่องแรก ตกเมื่อกี้ ตกบุกกีไม่มานะ ถ้าตกบุกกีมาสวยเลย ดีอยู่ ดีงามพระรามแปดมาค่ะ คุณผู้ชม ไปยาวๆ เฮ้ย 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 ติดได้ติดเลย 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 ตอนนี้มีตังค์ในยุทธหนึ่งหมื่นแปดสิบสองนะคะ เข้ามา เข้ามา จบไหมนี้ จบเลย โอ้โห ไม่เข้าอีก โอ้โห ปันต่อยังไงอะ บวกสี่พันเอง สั่งได้สั่งแล้วไปอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะคะคุณผู้ชมไม้วัดใจไม่แตกเลิกเล่นแค่นั้นเองนะคะแล้วรอจังหวะนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มเตรียมตัวเลยนะคะเตรียมตัวเลยนี่จ้ะลูกพี่ เตรียมตัวได้เลย ทาเลยทายุหันโอ้โหมันมีเจอีกแถวสองเรียบร้อย โอ้ย โอ้ย มาดิก็มาดิครับ สวยอยู่มา สวยอยู่มา ยังไงวัยรุ่น ไหลเคมีเอไหม มีเอต่อหรือเปล่า โอ้ไม่รอดแล้วล่ะ เจ็บจุก จบ จบกันตรงนี้ ดีกว่า อย่ามาแกล้งฝืนทำเป็น ยังรัก <coughs> ไม่ไหวจะเคลียร์ค่ะแบบนี้เออติดไว้แล้วเจ๊อยู่ดอกนี้ คูณสิบไหมอ่ะเก้าพัน อุ๊ย อุ้ยพันห้าค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่เก้าพัน ติดไว้อยู่ ขอลุ้นฟรีในฟรีได้ปะ มีคอมโบ เออเก้าพันแล้วก็ต่อกิมจิไปดอกนี้ค่ะคุณผู้ชมลุ้นเข้าฟรีในฟรีนะ ติด อุ้ยขึ้นมาหมื่นสองแล้วค่ะคุณผู้ชมโอเค ได้เล่นบวกเจ็ดพันนะคะ ทายุหันสิติดก็บ่ติดเด้ ทายุหันสิติดก็บ่ติดเด้ เรียบร้อยจันคุง เรียบร้อยจันคุงนะคะ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบห้าค่ะคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห โอเค นะคะคุณผู้ชมบวกทั้งหมด เจ็ดพัน นะคะถือว่าไม่แย่นะคะเติมไป ห้าพัน นะคะ เจ็ดพัน ก็เอาแล้วแหละคุณผู้ชมเอาอยู่นะคะสำหรับเกมนี้ one two three เตรียมตัวค่ะทายุหันนะคะเดี๋ยวน้ำส่งโค้ดลงกลุ่มให้นะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บใครเร็วใครได้นะจ๊ะ